สวัสดีค่ะทุกคน เติมฝันค่ะ วันนี้ฝันอยากจะเอาหนังสือเล่มโปรดเล่มหนึ่งมาแบ่งปันกัน เพิ่งอ่านจบเลยค่ะ ใครที่กำลังอยากหาหนังสือฟีลกู๊ดอ่าน แวะเข้ามาดูหรือว่ารู้สึกเหนื่อยจากเรื่องอะไรมาก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาฟังเพลินๆไปด้วยกันได้เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าโกโก้อุ่นๆกับคุณในวันพฤหัส แปลจากหนังสือชื่อว่า 木曜日にはココアを ของคุณมิจิโกะอาโอยาม่าค่ะ ผู้แปลคือคุณธนพล ศักดิ์สมุทรานันท์ จากสำนักพิมพ์พิโคโล มีจำนวนหน้าทั้งหมด 146 หน้าเองค่ะ เป็นหนังสือบางๆที่อัดแน่นไปด้วยความอบอุ่นใจเลย เรามาดูคำโปรยปกกันสักหน่อยดีกว่า ด้านหน้าจะมีข้อความว่า เรื่องราวธรรมดาที่แสนอบอุ่น ที่จะช่วยเยียวยาหัวใจคุณให้หอมกรุ่นเหมือนโกโก้ยามเช้า ส่วนด้านหลังโปรยไว้ว่า Marble Cafe ยินดีต้อนรับ ร้านกาแฟที่ฉันทำงานอยู่ มีเรื่องประหลาดบางอย่าง เธอจะมาที่นี่ในวันพฤหัส สั่งโกโก้ ณ เก้าอี้ตัวเดิม และเขียนจดหมาย ฉันเรียกเธอว่า คุณโกโก้ วันหนึ่งคุณโกโก้มาที่ร้านเช่นเคย เธอนั่งอยู่เฉยๆและดูเศร้า ก่อนที่จะหลั่งน้ำตาออกมา แล้วเรื่องราวของผู้คนที่ผ่านมาที่ Marble Cafe ก็เริ่มต้นขึ้น คุณแม่ผู้ตัดสินใจทำข้าวกล่องให้ลูกชายครั้งแรก คุณครูมือใหม่ต้องเข้าไปสอนโรงเรียนอนุบาล ร่วมกับคุณครูสุดเนียบ ว่าที่เจ้าสาวที่ตามหาของสี่อย่างในวันสำคัญ หญิงสาวที่เพียรวาดภาพที่เธอชื่นชอบด้วยสีเขียวเพียงสีเดียว ชายหนุ่มผู้ลาออกจากงานธนาคาร และไปเปิดร้านแซนด์วิชที่ซิดนีย์ และเรื่องราวของผู้คนอีกมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาในคาเฟ่แห่งนี้ คาเฟ่ที่จะช่วยเยียวยาหัวใจของผู้ผ่านเรื่องราวมากมายทุกคน ทุกคนคิดว่าชีวิตคนเรามีกี่เฉดสีหรอคะ แน่นอนว่ายังไงก็คงไม่ได้มีเพียงขาวกับดำแน่ๆ ฝันซื้อเรื่องโกโก้อุ่นๆกับคุณในวันพฤหัสนี้มาเพราะคิดว่าทั้งชื่อแล้วก็โทนของเรื่องน่าจะมอบความอบอุ่นละมุนสีน้ำตาลให้เราได้ ขอแบ่งปันกันสักนิดนะคะว่าฝันเองก็ชอบดื่มโกโก้หรือช็อกโกแลตร้อนเหมือนกัน เลยยิ่งอยากอ่านเรื่องราวเข้าไปใหญ่ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของผู้คนหลากหลายที่แวะเวียนเข้ามาที่ร้านคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้ แต่ละคนจะมีเรื่องราวของตนเอง แต่โลกใบใหญ่ของเราก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นหรอกนะคะ เพราะความสัมพันธ์ของผู้คนถูกผูกร้อยเอาไว้ด้วยกันค่ะ ตลอดเวลาที่เราอ่านเราจะรับรู้ได้ถึงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวละครนั้นๆ ซึ่งแต่ละตอนจะสั้นมากค่ะ แต่ไม่รู้ทำไมถึงได้รู้สึกอินแล้วก็ผูกพันอย่างบอกไม่ถูก มีทั้งช่วงที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ร้องไห้ตามไปโดยไม่รู้ตัวด้วยเหมือนกัน <laughs> หรือฝันเป็นคน emotional ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ การเล่าเรื่องจะค่อนข้างกระชับ ไม่เยินเยอะ ธรรมดาไม่หวือหวาแต่ว่ากินใจ อ่านจบแล้วอบอุ่นใจที่สุด แล้วใจก็พองโตมากๆด้วยค่ะ พออ่านจบแล้วจะรู้สึกว่า โลกใบนี้สวยจัง โลกที่แต่ละคนใช้ชีวิตไปตามเฉดสีของตัวเองอย่างไม่เกรงกลัวอะไรมันช่างเอามารวมกันได้อย่างลงตัวจริงๆ ไม่เห็นต้องเป็นสีฟ้าอย่างที่คนนั้นบอกเลย ถ้าฉันชอบสีเขียว ส่วนชีวิตของฉันจะเป็นสีส้ม จะสดใสให้สุดๆ ทุกคนมีเฉดของตัวเอง และฝันว่ามันเป็นความสวยงามที่สุดแล้วจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางสำนักพิมพ์ยังแอบใส่แผ่นน้ำหอมกลิ่นโกโก้มาให้ด้วย ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เลยทีเดียว เพราะฝันไม่เคยได้ของแบบนี้มากับหนังสือเล่มไหนๆ และต้องขอบอกว่ามัน work มากค่ะ เพราะจริงๆแล้วเวลาเราอ่านหนังสือ เราไม่ได้ดูแค่ตัวอักษร แต่เราค่อยๆดื่มด่ำไปกับเรื่องราวเบื้องหลังตัวอักษรพวกนั้น เช่นเดียวกันค่ะ การที่เราได้มีกลิ่นหอมๆช่วยสร้างบรรยากาศ ก็ช่วยให้เราเข้าถึงอรรถรสและรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับเรื่องราวได้ไม่ยากเลย เหมือนกลิ่นแล้วก็บรรยากาศช่วยอบอุ้มใจเราให้อบอุ่น ไม่ต่างจากนั่งจิบโกโก้ไปอ่านไปเลยค่ะ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ มีใครได้อ่านเรื่องนี้แล้วบ้าง เฉดสีของคุณเป็นสีอะไรหรอคะ มาเล่าความประทับใจให้ฝันแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นฟังได้ในคอมเมนต์เลย หรือถ้าใครไม่รู้จักเล่มนี้มาก่อน อยากจะลองไปหาอ่านบ้างไหมคะ ใครมีหนังสือเล่มโปรดที่อยากแบ่งปันก็คอมเมนต์มาได้เลยเช่นกันค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ ขอให้มีความสุขในการอ่านหนังสือเล่มโปรดค่ะ บ๊ายบายค่ะ